คนไทยทำไมไม่ทำรถไถใช้เอง นี่ไงครับ รถไถประเทศไทยผลิตนะครับ นี่ครับ Power Iron Bull ครับ ของกระมวลแทรกเตอร์ครับ นี่ครับ KMT นี่ นี่แหละครับ รถของคนไทยครับ ซื้อเลยครับ ซื้อเลย นี่คันนี้ก็เป็นมือสองครับ เครื่องนี่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับเครื่องจอห์นเดียร์ครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 4,500 ซีซี เครื่องตัว 90 แรงนะครับ Power Iron Bull 5090 ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 wheel ครับ คันหน้าคาราโลครับ คันหน้าคาราโล ล้อหน้าขอบ 24 ครับ 12.4 ขอบ 24 ล้อหลังขอบ 30 นะครับ 18.4 ขอบ 30 นะครับ นี่ เพลาท้ายก็เป็นเฟืองจักรวาลครับ นี่ อย่างนี้เลย นี่ ระบบยกด้านหลังนี่ก็จะเป็น นี่ มีกระบอกช่วยยกมาด้วยนะครับ แจ๋วเลยครับ กระบอกช่วยยกกระบอกคู่เลย นี่รถคนไทยครับ รถคนไทย